ทุกคนนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสอนลงมอดท่าทางการต่อสู้นะครับผม เราจะมาสอนลงในวันนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆสั้นๆแป๊บเดียวนะครับผม จะมีท่ากระโดดต่อยแล้วก็ท่าวิ่งกระโดดนะครับเนี่ย แล้วก็ท่าข้ามกำแพงดูนี่อย่างเท่อย่างเท่โอ้โหตรงนี้บั๊ก ดูครับอือหืออย่างเท่เลยน้องๆ นี่มีท่านั่งด้วยอย่างเท่อย่างเท่ น้องๆก็ดูเอานะครับเดี๋ยวจะดูนี่ท่าเดินก็โคตรจ้าบน้องๆดูดูดู อือหือเดินอย่างเท่ จะมาต่อยคนดูจริงให้ดูนะนี่อย่างเท่อืมนี่อย่างเท่ครับเดี๋ยวเราไปชมการลงมอดเลยครับผม เอาละครับผมถ้าใครโหลดมาก็จะแล้วแต่คุณนะครับผมคุณจะโหลดไว้ที่ไหนคุณก็เปิดเข้าไปแอปนี้นะครับผม แล้วก็เข้าไปที่นี่ครับแล้วก็กด คัดลอกไว้ครับ แล้วเราก็ไปหน้าหลักของแอปนี้เลย แล้วก็เข้าไป Android Data ครับผม หาคอม The Rockstar Game นะครับผม แล้วเข้าไปไฟล์แล้วก็กดวางเลยครับ กดวางตรงนี้เลยครับผมง่ายๆครับแค่นี้ก็ ลงมอดเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ